สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM CHANNEL ช่องที่มีสาระและความบันเทิงที่เปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนานะครับที่มีท่านสมาชิกนั้นส่งสำนวนกันเข้ามาสำนักงานนักสืบนะครับผมนั่นก็คือตอน Zombie ร่างยักษ์ที่มีชื่อกันว่า The Whopper The Whopper ตัวนี้นะครับผมมีประวัติและที่มาอย่างไรเราจะมาแกะรอยไขปริศนาไปพร้อมกันเลยนะครับผมว่าเจ้า Zombie ตัวนี้อันตรายขนาดไหนและความลับของมันนั้นคืออะไรนี่คือจุดเริ่มต้นของการไขปริศนาครับ จุดเริ่มต้นของการไขปริศนานะครับผมมาจาก Zombie ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไครเซลไวรัสนะครับผมหรือ C ไวรัสขั้นพื้นฐานนะครับทำให้พวกมันเองนั้นไม่กลายร่างเป็นรังไหมนะครับผมแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกเรียกกันว่า Zombie ร่างยักษ์ซึ่งได้รับการขนานนามว่า Zombie เบอร์เกอร์หรือ The Whopper นะครับผม The Whopper ตัวนี้เองนะครับมีความทนทานต่อกระสุนปืนค่อนข้างจะมากนะครับผม เนื่องจากตัวมันเองนั้นในร่างกายนั้นสะสมไปด้วยเชื้อ C ไวรัสจำนวนมหาศาลนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยรายละเอียดของ The Whopper นะครับถูกเปิดเผยครั้งแรกนะครับผมในรูปแบบของ Artwork และนี่คือรายละเอียดของตัว art ตัวแรกนะครับผมจะมีจุดสังเกตนั่นก็คือบริเวณลายเสื้อของมันนะครับผมเป็นเสื้อของพวกนักศึกษานะครับซึ่งใส่เสื้อยืดนะครับผมในการมาเรียนยังตัวสถาบันหรือมหาวิทยาลัยนะครับผมซึ่งรูปร่างที่เกิดจากการขยายตัวของมันนั้น ไปตรงกับตัว host นะครับผมที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในรูปแบบของแก๊สนั่นก็คือรูปแบบของตัวที่ถูกเรียกกันว่า ลีออปติก้าซึ่งเป็นตัวเหมือนกับผู้หญิงท้องนะครับในคำแปลของมันซึ่งเป็นตัวต้นแบบของการทำให้เกิด The Whopper นะครับจุดต่อมานะครับ The Whopper ในตัวนี้นะครับเคยปรากฏตัวใน art ของ Resident Evil 6 เพิ่มเติมนะครับว่าตัวมันเองนั้นถูกสร้างเป็นชายร่างยักษ์นะครับผมซึ่งจะต้องผ่านออกมาในรูปแบบของตัวห้องแลบวิจัย และออกเล่นงานตัว Leon Scott Kennedy กับคนอื่นๆนะครับซึ่งได้มีการเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะครับ The Whopper นะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมของมันนะครับเขาได้บอกว่าช่วงท้องของมันนะครับผมมีการกักเก็บนะครับตัวชั้นของเนื้อที่เกิดจากการติดเชื้อ C ไวรัสเอาไว้จำนวนมากมายนะครับผมและในภาพด้านซ้ายเนี่ย จะเป็นการเล่นงานรถบัสของลีออนกับเฮเลนาฮาร์เปอร์นะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าตัวมันเองนั้นเนี่ยเหมือนกับสูบลมเข้ามาในร่างนะครับผมหรือดูดอากาศเข้าไปทำให้ร่างของมันใหญ่ขึ้นในตอน art เริ่มต้นนะครับดังนั้นนะครับผมวิธีการกำจัด The Whopper นะครับที่ดีที่สุดนั่นก็คือการทำลายส่วนสมองของมันนะครับผมโดยกระหน่ำด้วยอาวุธที่แรงที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้มันนั้นสามารถกลับมาลุกได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็คือการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับผมของการกำเนิด Zombie ชนิดพิเศษ ซึ่งถูกเรียกกันว่า The Whopper ว่ามีต้นกำเนิดจากเชื้อของ C ไวรัสนั่นเองกับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM CHANNEL ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ